ก็เอามันแน่นขึ้น ทุกอย่างก็เป็นลักษณะอย่างนั้นหลวงพ่อว่าขันน็อตชีวิตบังเนาะ ขันน็อตชีวิตบัง ไม่ใช่ปล่อยมันหละหลวมอยู่นะ เดี๋ยวก็พังลักษณะอย่างนั้น ก็มันไม่แน่น มันก็เกาะไม่แน่น เกาะไม่ติด ไม่มีวิธีทาง ไม่มีทิศทาง ของชีวิตไม่รู้มันจะไปทางไหน หันหัวหันซ้ายหันหัวหันหางเขาบอกว่า หมุนวนอย่างนั้น หมุนวนอย่างนั้น สิ่งที่มันจะเจริญกว่านั้นมัน แต่เราวกวนอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งว่าที่สุดของมัน บางเรื่องที่ถ้ามันมีแล้วก็ คนอื่นมาทีหลังคว้าไปกินซะแล้วอะไรซะ มันก็เป็นอย่างนี้เป็นคติธรรมคำสอนออกมา ตั้งมากต่อมากแล้วนะ เวลาเรามานั่งกินนั่งทานด้วยกัน ก็รู้ว่าเนาะ รู้ว่า คนนั้นอิ่มก่อนเราแล้ว พอเข้ามาทีหลังใช่ไหมไม่ใช่ เขากินก่อนมันเรียกอิ่มก่อน บางทีคนมาทีหลัง อิ่มก่อนก็ได้ เพราะเขาไม่ได้หิวมากอย่างเป็นต้น กินอยู่ก่อน ก็มีสิทธิ์ที่จะอิ่มอยู่ก่อนนั่นเองนะ ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่า บางสิ่งบางอย่าง เขาทำทีหลัง เขาเกิดมาทีหลังเขาชำนาญกว่าเรา บางทีคนมาก่อนยิ่งชำนาญยิ่งกว่าเราอะไร มากกว่าเราอย่างเป็นต้น ความเฉลียวฉลาดในการเอาชีวิตรอดก็เช่นกัน บางทีมันเด็กคิดได้ก็ คิดได้ดีกว่าผู้ใหญ่ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ผู้ใหญ่ทำไมคิดไม่ได้นอกเกิดมาก่อนเรา มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อย่างนี้เป็นต้น ก็เห็นอยู่เป็นเรื่องปกติธรรมดา อายุมากแล้ว เกิน30เกิน40ไปแล้ว ยังไม่มีสมบัติพระฐานเลย คือง่ายๆ เรื่องปัจจัยสี่ยังไม่มีเลยไม่พร้อม ขาดโน่นขาดนี่ ที่สุดของมันก็ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะ อันนี้ลำบาก ป่านนี้ยังตั้งหลัก ตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ได้ มัวไปทำอะไรอยู่ เราก็บอกเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับบุญวาสนา ไม่ใช่ว่าบุญวาสนาที่หอบไปส่งกันได้ ส่งไปทางสนีได้ ทุกวันนี้ส่งอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ส่งของ อันนี้ มันตรงกันข้ามกันนี่ จะไปฝากไรเดอร์ไปส่งก็ไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นวัตถุสิ่งของไง ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของนะก็หมายถึงว่า เราฝาก